ทนเอาไว้
รอฟังและปั่นวิวทุกเพลงครับ
มันคงเป็นเพราะอารมณ์หรือฉันแค่อ่อนไหว ฉันไม่ได้คิดไปเองนะใช่ไหม มันเกิดอะไร ทำไมสายตาของเธอดูเปลี่ยนไป
อยากให้ถ่ายตอนน้องเล่นกันด้วยสตอรี่เยอะเยอะค่ะแอคซีโน่ปรื๊ด
คำพูดของเธอทำใจฉันอ่อนไหว นิ้วฉันขึ้นมาเรือฝัน อยู่ๆลมหายใจ ของเราทั้งสองเหมือนกำลังเลือนหายทุกสิ่งรอบกายของฉันหยุดเคลื่อนไหว
ฝากบอกน้องโน่ว่าเรารักน้องโน่นะคะ
ฉันคิดว่าเรา เอาดีๆมองดีๆเธอก็น่ารัก ตอนเธอยิ้มตอนเธอคุยตอนเธอมาทักตอนเธอสบสายตาก็พูดคำจาที่เธอพูดมาฉันต้องเตือนตัวเองและบอก
เล่าอีกมาอีก
มันเกิดอะไร ทำไมสายตาของเธอดูเปลี่ยนไป
อยากให้ถ่ายตอนน้องเล่นกันด้วยสตอรี่เยอะเยอะค่ะแอคซีโน่ปรื๊ด
คำพูดของเธอทำใจฉันอ่อนไหว นิ้วฉันขึ้นมาเรือฝันอยู่ๆลมหายใจ ของเราทั้งสองเหมือนกำลังเลือนหายทุกสิ่งรอบกายของฉันหยุดเคลื่อนไหวฉันคิดว่าเรา
แล้วพี่สมหวังไหมครับ